To give you love, to give you love, that was always enough. Yeah, yeah. To give you love.
ครับ น้ำเป็นปัจจัยที่มี สิ่งปัจจัยสำคัญที่สุดของการดำรงชีวิตนะครับ น้ำมาจากไหนน้ำมาจากป่านะครับ ซี พี เอฟ มาดำเนินการในเรื่องของโครงการ ซี พี เอฟ รักนิเวศลุ่มน้ำป่าสักเขาพญาเดินธงเพราะผืนป่าแห่งนี้เป็นต้นน้ำของลุ่มน้ำป่าสักซึ่งมีความสำคัญต่อประชาชนนะครับและก็ชุมชนที่อยู่โดยรอบนะครับเรามาร่วมฟื้นฟูผืนป่าแห่งนี้ซึ่งมีพื้นที่อยู่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไร่โดยใช้หลักวิชาการนะครับโดยนักวิชาการกรมป่าไม้นะครับมาช่วยในการ กำหนดวิธีการฟื้นฟูออกเป็นสี่แบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูแบบพิถีพิถันการปลูกแบบเสริมป่าการปลูกแบบเชิงนิเวศและการส่งเสริมการสืบพันธุ์ตามธรรมชาตินะครับซึ่งวันนี้การดำเนินการได้ผ่านมาเป็นปีที่ห้าแล้วนะครับมีผลการดำเนินงานที่ดีนะครับต้นไม้มีการเจริญเติบโตนอกจากนี้เรายังให้ความสำคัญกับชุมชนนะครับเพราะว่าชุมชนจะมีความสำคัญในการที่จะดูแลป่าอย่างต่อเนื่องนะครับเราไปส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นโดยการส่งเสริมเรื่องของการปลูกผักวิถีธรรมชาติแล้วก็การเก็บเมล็ดพันธุ์ไปสู่ธนาคารเมล็ดพันธุ์นะครับของพืชผักพื้นถิ่นและการส่งเสริมการอนุบาลปลาเพื่อขยายพันธุ์ปลาในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับนี่คือภาพภาพรวมของ โครงการนะครับ สำหรับเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับ พื้นที่แห่งนี้นะครับเราถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้หรือเป็นห้องเรียนธรรมชาตินะครับที่จะเปิดโอกาสให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้มาเรียนรู้การฟื้นฟูป่าแล้วก็ทำให้สามารถฟื้นฟูได้จริงๆนะครับและ เขาพญาเดินธงแห่งนี้อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับสามารถที่เดินทางมาเรียนรู้ ได้ตลอดเวลาครับ
Give you love.
ค่ะ วันนี้ที่มาปลูกป่านะคะ ก็ได้เรียนรู้ถึงเอ่อธรรมชาติของที่เนี่ยค่ะ ว่ามีประวัติความเป็นมายังไง ป่าของเราทรุดโทรมไปแค่ไหนทำไมถึงเอ่อเราจะทำยังไงถึงจะช่วยกันอนุรักษ์ค่ะ เรามาช่วยกันฟื้นฟูและดูแลป่าเพื่อให้ธรรมชาติกลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมนะคะ
If it were true, then You'd be falling too. Is it you at all? Or is it me that needs to walk in? A love that's never stopping. I won't watch me staying up to give you love that was never enough. I won't stop to wake you up, to give you love that was always enough. Give you love.